Please let me comfort you. It's the end of the world right now. Please let me kiss your lips. It's the last minute on earth. Would you love me if it were the end of the world right now? Let's pretend it is. The last minute on earth right now.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SRG SiriesGamer นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปสอน เอ่อ สอน trick นะครับ เอ่อ trick การ เดี๋ยวนึกก่อน สำหรับใครถามนะครับ texture pack นี้คือ texture pack อะไร คือ texture pack เอ่อ นี่ครับ นี่ รูนสตัมนะครับ สตุ้มสตัมอะไรก็ว่ากันไป สิ่งที่ผมจะมาสอนในนี้คือ สอนอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคัดกัน กลับมาใหม่ครับ หลังจากที่เพิ่งคิดได้ครับว่าจะสอน trick อะไรนะครับ คือวันนี้เราจะมาสอน trick การทำประตูลับโดยรูปนะครับ แบบประตูลับโดยรูปอะครับ อ่ะมันจะเป็นยังไงเราแบบมันจะเป็นประตูที่มันแบบสามารถเป็นรูปภาพมาติดไว้แล้วเราก็เดินทะลุได้นะครับ อืม โอเค ก่อนอื่นนะครับ เอาบูธที่ต้องการนะครับ คือก่อนอื่น อ่า เอาไม้อีที่สร้างบ้านนะครับ ประตูอะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วทีนี้ก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือรูปภาพครับ อ่ะ เดี๋ยวพกป้ายอะไรนี่ด้วย อืม สักครู่ครับเดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งครับ อืม ก็ประตูก็ได้ เออ แล้วก็รูปภาพ รูปภาพอยู่ไหนวะ ท่านสยาสักครู่ครับ นี่เจอแล้วภาพวาด โอเค อ่า มาดูกันเลยครับ อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราก็สร้างบ้านก่อน เออ อ่า ถ้าเกิดจะถามว่ารูปภาพนี่คราฟยังไงนะครับ ก็ก่อนอื่นให้คุณนี่ อ่า เดี๋ยวเอาไม้มาเป็นแพ็คนึงเลย เดี๋ยวทำเป็นโต๊ะคราฟก่อนนะครับ เอาไปคราฟครับ เดี๋ยวผมเอา เอ่อ game mode ออกก่อน game mode ศูนย์เอากำ game mode ศูนย์ โอเค วิธีคือ นี่ อย่างนี้ นี่ เอาครับ ได้มาใช่ไหม เอามาทำเป็นโต๊ะคราฟก่อน แล้วก็ทำเป็นไม้อย่างเงี้ย อ่ะสี่อัน อ่า แล้วก็เอาโต๊ะคราฟมาวาง ปุ๊บ แล้วก็เอานี่วางไว้ตรงกลาง แล้วก็ตามด้วยนี่ บางคนทำอย่างนี้นะ
อรุณสวัสดิ์ครับ
แต่มันไม่ใช่ครับ
ผมนามสกุลคาเรน
สิ่งที่ควรทำนะครับ
ดูหน่อยได้ไหมครับ
คือ คือคุณต้องใช้ขนแกะครับ
มีอะไรครับ
ขนแกะมาล้อมรอบครับ
เอ่อรู้จักเจ้าของรถไหม
ทำยังไง
เพื่อนบ้านผมเอง
อ่า เราจะมาพิสูจน์กันนะครับทำให้ดูนะครับ
เอ่อเขาชื่อบรูซแม็ก เอ่อ
ขนแกะ
ผมไม่รู้นามสกุลของเขาแต่ใช่
โอเค
แล้ว
<coughs> นี่นะครับ
แฟนของเขาล่ะครับ
เอาวางไว้หนึ่งอัน แล้วก็ล้อมรอบ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
แมรี่
ตึ๊บ อืม
ขอบคุณใช่แล้วโทรไปกัน
บางคนจะบอกว่า
ใช่แล้ว
เฮ้ยพี่ มันยังไงมันก็ไม่ได้อะครับ ทำไงดีครับ ก็ไม่ใช่ครับ
ที่ผมตั้งแต่ขับรถมาสิบสี่มิถุนายน
มันต้องเอาไม้ล้อมรอบครับ <laughs> ผมโกหกมาตลอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวคราฟมาอีกก่อน
ใช่
สี่สี่แปด
ก็คง
แปดหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ผมเข้าไปได้ไหมครับ เอ่อ ภรรยาผม
โอเคครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ปุ๊บวางไว้ตรงกลางเห็นไหมครับ
งั้น
ก็จะได้ภาพวาดมานะครับ
ความปลอดภัยของเรา
อ่าเรามาเข้าสู่ขั้นตอนกันเลยครับ
คือความผมด้วยและทำ
คือตอนแรกนะครับ เราก็สร้างบ้านตามปกติของคุณก่อนนะครับ ก็สร้างไปครับ ก็เป็นบ้านของคุณอะไรครับ <laughs> ไม่ใช่บ้านใครหรอก โอ้ย อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ
ไม่
ช่วงนี้คอมคอมเป็นไรไม่รู้ครับ
ปัญหายังไม่
กระตุกมากครับ
แล้วเจอกัน
อืม ที่นี่ไปเลยแม่ง นี่ครับ อย่างนี้ครับ อ่า เดี๋ยวปิดก่อน สักครู่ไม่ต้องรีบมาก เราไปเรื่อยๆ แล้วก็กระจกติดอะไรเงี้ย เป็นบ้านขั้นเบสิกอะไรเงี้ย นะครับ เราไม่ต้องรีบครับ อ่า โอเค ได้ประมาณนี้ นี่ ฟึบ จึ๊บ จึ๊บ ตกแต่ง จึ๊บ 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 อะไรอย่างนี้ อ่ะ ทำลงมาสักหนึ่งอัน สมมุติว่าพื้นเนี่ย มันจะเป็นแบบ พอดีกับพื้นเลยนะครับ สมมติมันจะเป็นพื้นอย่างนี้ ก็คล้ายๆกับเดินเข้าประตูเดินวุบไปเลยใช่ไหม อ่า มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่อ่ะ คือมันต้องทำอย่างนี้อ่ะ อ่า เราเอาประตูวางก่อน ส่วนใหญ่เขาจะทำกันอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ใช่ไหม โอเค อย่างนี้ใช่ไหม
เฮ้เฮ้เฮ้
แล้วก็เป็นหลังคาอะไรอย่างนี้ รู้รู้รู้ นี่
เป็นยังไงบ้าง ก็
อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้อะไรอย่างนี้
มันค่อนข้างช้า
โอเค ประมาณนี้ใช่ไหม
ต้องหาเวลา
แล้วก็ถ้าเกิดเราวางรูปภาพไป อ่ะ จะเข้าไง อ่า ทะลุไม่ได้ใช่ไหม อ่า เราเปิดขาไว้
ก็ดีนะสำหรับคนที่ต้องทำงานน่ะ
เออเออ เออ ใช่ ขาไว้ ขาไว้ดิ เข้าไปดิ เออ นี่ไง เฮ้ยเจ้านี่ ปิด
เธอไม่ค่อย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่
ก็ ไม่มีใครเข้ามาได้ อ่า เป็นไง
นิดหน่อย
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอตกแต่งอะไรนิดนึง
แล้วฉันเจอเธอได้
มันไม่ใช่หมดแค่นี้นะครับ
ตอนนี้ไม่บอกหรอกนายน่าจะ
มันมีอีก เคล็ดลับหนึ่งครับเดี๋ยวแต่ตอนนี้ขอตกแต่งบ้านก่อนครับ
โทรมาก่อน เจอแล้ว
อุตส่าห์เล่นทั้งทีครับ
เฮ้ย
อืมไม่ได้เล่นนาน
เลสลี่ มา
อ่า โอเคนะครับ
นั่น
ก็รอแป๊บหนึ่ง
แล้ว
โอเค มันไม่ใช่แค่นี้ครับ ไม่ใช่ว่าทำประตูแล้วมันอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะทำเป็น เอ่อ เคล็ดลับขั้นขั้นเทพนะครับ คืออย่างนี้ ติดเอาไว้ อ่า นี่นี่ขยายหน่อย นี่ อ่า แล้วทีนี้แล้วก็ ปุ๊บ
นายช่วยฉันหน่อยได้ไหม
ปุ๊บ shut up
จริงนะ
you need skin me shut up
เราคิดถึงพวกนาย เพราะเราเป็นห่วงเธอจริงๆอ่ะ
นี่ครับ
ฉัน
นี
แป่ลกมาก
โอ้ ข้าคือเทพ
ไม่ ไหน
อะไรอย่างนี้
มันขึ้นอยู่กับ
เราไม่เอา เราจะเอาสี่เหลี่ยมเออ อย่างนี้ครับ บางคนแม่งโง่ครับ
โทรหาฉันนะถ้ามีปัญหาอะไร
เห็นไหมครับอ่ามันจะพังใช่ไหม
ฉันพูดดีๆ
นี่ เอาบ้านใหญ่ๆเลยก็ได้ อ่า แล้วก็ติดเยอะๆเลย ติดด้านบน ติดไม่ได้ ติดอย่างนี้ อ่า แล้วทีนี้เราก็ติด ปุ๊บ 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 สี่ครับ เอาสี่ เอาสี่เฟ้ยโอ้ย ไม่เอา เอ้ย มันมืดแล้วนะ ซอมบี้มันจะออกมาแล้วนะ เฮ้ย เอาดีๆ What the เจ๋งครับ รูปภาพเอามาทำอะไรได้เยอะแยะครับ สีสันมันเยอะครับ อืม ทำอะไรเนี่ย รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันต้องค้นหารูปครับ รูปมันก็หายาก หายากนะครับ หรือว่ามันไม่ได้อยู่แล้ววะ นั่นไง <laughs> นี่ครับ อย่างเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้ครับ แล้วมันก็มืดแล้วครับ ไม่ได้ครับ ต้องทำให้เช้าครับ <coughs> สามเซตศูนย์ โอเค ไม่ได้ครับ โอ้โห ชิบหายตรงนี้ นี่ครับ ดูนะ วางไป
เสียงเครื่องไม่ค่อยดีเลย
ต้องวางเรื่อยๆครับ ให้มันได้สี่อะครับ เข้าใจไหมครับ แล้วมันก็จะบังพอดีอะครับ
ต้องการอะไร
อืม อย่างนั้นแหละ
เราจะเดินทางกันนิด
แต่ทำไมมันไม่มีเลยวะ เฮ้ย หรือว่ามันบั๊ก แน่เลยครับ มันต้องเกิดเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันครับ
ที่ผมถูกสั่งเปล่าไม่ใช่นะ
อาจจะมีวิญญาณซ่อนอยู่ครับ
แต่ คุณควรจะไปด้วยเพื่อเตือนภัย
ดูนี้ครับแป๊บเดียวได้ครับคอยดูครับ
มีบางอย่างที่คุณต้องเห็น
ไม่ได้ครับ
เมื่อผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหน้าไป
มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แต่ที่รู้ครับก็ทำประมาณนี้แหละ เนี่ย
ไปไม่ได้
ลองปิดมาอันนึงก็ได้อันนี้
คุณต้องไปได้นะ
นี่อ่า อ่ะเอาออกก่อน นะครับ แล้วก็ปิดสีเห็นนะ มันก็ประมาณนี้แหละครับวิธีการทำอ่าก็อะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วเราก็ตกแต่งให้มันอะไรอย่างเงี้ยเออ สำหรับใครที่ทำบ้านใต้ดินนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยอ่าแล้วอยากเข้าแบบง่ายๆครับ ง่ายๆเลยครับ วิธีทำครับ
ใจไหม
เทคนิคนี้เลยครับ
ไม่มีปัญหา
ง่ายๆครับ
มันเกิดบ้า
อย่างนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นายมีหลักฐาน
ขยายหน่อย
ตอบเรื่องนี้
เทคนิคง่ายๆครับที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ครับ อย่างนี้เลย มันต้องอย่างนี้เลยอ่ะ
เชิญเลย
นี่แล้วก็วางรูปภาพไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยชิบหายอ่ะ เสียงยัง
พวกนายคงเคยเจอกันแล้ว
เดี๋ยวนะ โอ้ย
ทักทายไหม
นี่ครับประมาณนี้แล้วเราก็วางรูปไปครับปึ๊บ
มาไกลเกินกว่าสัญญาของลูก
ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บสี่ดิปึ๊บ
ไอ้หมอสร้างความ
สี่ดิ สี่ดิสี่
ตัวเรา
สี่ดิปึ๊บปึ๊บสี่สี่เจ้าจงออกมาสี่สี่สี่หรือไม่ต้องสี่ก็ได้ครับ
เรื่องมันเป็นแบบ
อย่างนี้ก็ได้นี่
คุณเป็นห่วงแต่เรื่องตัวเอง
เห็นไหม
เขาเล่นงานคุณและบังคับให้คุณต้องตอบโต้
อ่ะแต่ถ้าเกิดอยากสี่นะครับก็ต้องให้มันเปิดโล่งโจ้งด้านบนนะครับเพราะว่ามันอาจจะไปติดนะครับ สีก็เลยมาไม่ได้ครับแล้วเราค่อยปิดครับ นี่ครับง่ายๆโอ้ใครก็ทำได้ หมายังทำได้เลย
ช่วยเขาหน่อยไหม
<laughs> ไม่ใช่แล้ว นี่ครับประมาณนี้ครับปุ๊บปึ๊บดีเป็นไง แล้วเราก็ขุดเข้าไปครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ เป็นเทคนิคที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ครับ มาสอนไม่ติดลิขสิทธิ์นะครับ เอาไปสอนได้แต่ให้เครดิตหน่อยก็ดี โอเคครับก็ประมาณนี้ครับบ้านโอ้ย เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากครับเป็นบ้านไฮเทคแต่ไม่ต้องปิดเปิดประตูถ้าซอมบี้เข้ามาก็เข้ามาเลย โอเคครับ ก็ขอจบการสอนทำเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด dislike ตามด้วยคำติชมด้วยนะครับบ๊ายบายครับ
สาวฉัน
ยูฮู
นายได้นั่ง